นี่เอาไป เอ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป ไป
เฮ้ยโด่ง หยิบลวดให้หน่อย ลวดนั่น
อันไหนเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมทำเองคุณ
นี่เดี๋ยวฉันถูให้ เอาหน้า
พอแล้ว
กำลังเอาใจแม่ฉันอยู่เหรอ ไม่ต้องพยายามหรอก ถ้าเหม็นก็ไม่ต้องทำ
เปล่าซะหน่อย เหม็นตรงไหน ปลาร้าใครๆเขากินกัน ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นเดี๋ยวฉันพิสูจน์ให้ดู
เป็นอะไรอ่ะคุณ
น้ำปลาร้าเข้าตา
เดี๋ยวฉันดูให้
ถ้าคิดว่าเหตุแบบนี้ แล้วฉันจะให้ลาไปห้องเพลงเพราะคุณคิดผิด กลับกันไปได้แล้ว
ม่อน เกิดอะไรยังขึ้นม่อน
ม่อนคิดว่าสินี้พ่นบอก
เก่งตัวก่อยแน่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นักแก่นเป็นแม่เลี้ยงของม่อนนะจ๊ะ
ต้องตีถึงขนาดนี้เหรอ
ไปยังภาษีตีมันมาได้มันหนีออกจากบ้านแล้วมันก็ลักเงินเขาไปพร้อม
ตอนม่อนอยู่กับข่อยม่อนบ่มีเงินติดโตเลยสักบาท
โอ้ยเจ้าสิหูเรื่องไงล่ะ
คุณตีม่อนแบบนี้เป็นประจำเลยใช่ไหม
เอาแล้วจะเป็นอย่างล่ะ
งั้นทุกคนเป็นพยานนะครับ ว่าน้าคนนี้ทารุณกรรมเด็กมาโดยตลอด ต่อไปนี้ คุณไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ปกครองม่อนอีกต่อไป
เรื่องในครอบครัว คนอื่นอย่ามาสอด บักม่อน กลับบ้านกลับแม่เดี๋ยวนี้ เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่สร้างแต่ปัญหาเปลืองเขาสุก
บอกครับบอกครับ
ผมคงปล่อยม่อนกลับไปด้วยไม่ได้หรอก ในเมื่อคุณเองก็ไม่อยากดูแลม่อนอยู่แล้ว ผมจะเป็นคนดูแลม่อนเอง
พวกเราด้วย
ใช่
ข่อยกับมาย่อมคือกันละ
ถ้าไม่ยอม ก็ไปคุยกันที่โรงพัก
อุ้ยฝากไปก่อน
จะค่อยๆไปด้วยอีรีบอก
จริงสิม่อน ของแบบนี้ใครเขาพูดเล่นกันแล้ว
ม่อนพวกเราอยากให้ม่อนไปอยู่ด้วยนะ
วงเฮาลำบากเดือดร้อนก็ของเพลงบ่ได้แล้วคอยก็เป็นภาระอีก
โอ้ยม่อน นี่เองคิดมากกว่าพวกข้าอีกนะเนี่ย ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องคิดเอาไว้ก่อน
ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ใจแม่เล็กนะแต่อย่างน้อยอ่ะเราก็ได้ช่วยม่อน
กลับกันเถอะม่อน ผมขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวน ลาละครับ
ข้าสั้นจะให้ลาไปห้องเพลงคืนนี้ คืนนี้ คืนเดียว คืนสุดท้าย ฉันทำเพื่อบักมอน